เล่าสู่กันฟังโดยก้องบ้องตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป
วายตัวไม่ไหวครับโดนเข้าไปแทบจะทายของเก่าครับเรียบร้อยเป็นนั้นว่าแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับชนะน็อกเอาท์กัสอิชิมาสึไปในยกที่หกเท่านั้นเองครับมา
แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์
แฟนบอลญี่ปุ่น
นักมวยคนแรกของไทยและของโลกที่ชกไต่บันไดแค่สามครั้งก็รั้งเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกมาครองได้ครับ
รอน บอกร้องไห้กันใหญ่ครับมาเซ็งครับนักมวยของตัวเองแพ้ ก็เป็นอีกไฟแห่งความทรงจำของแสนศักดิ์ครับวันนี้เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วย น่ารัก
ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ยังไม่เคยเห็นมีนักมวยสากลคนใดในโลกที่จะมาลบมาทำลายสถิติการชกแค่สามครั้งก็ได้ครองแชมเปี้ยนโลกเหมือนเขาได้อีกเลยล่ะครับ ครับเรากำลังพูดถึงเขาแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์หรือไอ้แสบเจ้าของฉายาไอ้หมัดซ้ายทลายโลก อย่าสับสนกันนะครับ แสนศักดิ์นั้นมีฉายาว่าไอ้แสบหมัดซ้ายสีชมพูหรือหมัดซ้ายทลายโลก แต่เขาทรายแกเล็กซี่นั้นเขามีฉายาว่าไอ้หมัดซ้ายทะลวงไส้นะครับ สรุปแล้วว่าเป็นมวยซ้ายหนักกันทั้งคู่ละครับแถมยังเป็นมวยชาวจังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนกันอีกด้วยล่ะครับ แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่มีชื่อจริงว่านายบุญส่งมั่นศรีครับ เกิดเมื่อวันที่สิบสามสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ที่ตำบลสะเดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ แรกเริ่มเดิมดาที่เขา ตระเวนชกมวยหากินก็ชกอยู่แถวระแวกบ้านครับ โดยเขาใช้ชื่อในการชกว่าแสนแสบเพชรเจริญบ้าง แสบสวงเพชรเจริญบ้าง การชกในขณะนั้นก็ลุ่มลุ่มดอนดอนแพ้บ้างชนะบ้างเรื่อยเปื่อยเป็นงานวัดงานประจำปีขึ้นชกขึ้นเปรียบ หากินอยู่ระแวกแถวภูธรว่างั้นเถอะครับ ต่อมาแสนศักดิ์ก็ได้เดินทางเข้ามาค้าหมัดที่กรุงเทพกับเขาด้วย โดยเขาได้เข้าสังกัดฝากเนื้อฝากตัวอยู่ที่ค่ายเมืองสุรินทร์ของคุณสนองรักวานิช และก็ได้ใช้ชื่อใหม่ในการชกว่าแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ตามชื่อค่ายเมืองสุรินทร์นะครับ เขาเริ่มได้รับคำแนะนำการฝึกสอนให้ชกถูกต้องตามวิธีการชก จากครูมวยเอ่ยจากรุ่นพี่ในค่ายเอ่ย และคุณสนองรักวานิชนี่เขามีฉายาว่าหัวหน้าค่ายฉายาจอมตบนะครับท่าน แสนศักดิ์ไต่เต้าขึ้นเป็นนักมวยดังดาวรุ่งทั้งเวทีลุมพินีและเวทีราชดำเนินในเวลาต่อมาแล้วครับ เขาชกเขาชนมาแล้วกับหลายยอดมวยไทยระดับแนวหน้าในยุคโน้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิริมงคลลูกสิริพัฒน์วิชาน้อยพรทวี พุทธล้อเหล็กคงเดชลูกบางปลาสร้อย ทองใบเจริญเมืองผุดผาดน้อยวรวุฒิขุนพลสาครพิทักษ์และอื่นๆอีกเยอะ แล้วแสนศักดิ์นี่ก็ยังเคยได้เป็นแชมป์มวยไทยรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทของสนามมวยลุมพินีด้วยนะครับ ต่อต่อมาแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ก็ได้ลองเบนเข็มหันไปชกมวยสากลสมัครเล่นดูมั่ง ก็ปรากฏว่าเขาก็ชกชนะรวดมาตลอดแล้วครับ ที่ชนะกันด้วยพลังหมัดซ้ายที่หนักหน่วงใครเจอเป็นร่วงแล้วครับ เพราะเขามีช่วงชกช่วงแขนที่ยาวกว่าคนปกติทั่วๆไปก็จึงได้เปรียบในเชิงปะทะ เวลาปะทะหรือสวนหมัดกับคู่ต่อสู้หมัดของเขาก็จะถึงก่อนแบบเต็มๆครับ ส่วนหมัดคู่ต่อสู้ที่มีช่วงแขนสั้นกว่าก็จะเคว้งคว้างไปไปไม่ถึงเป้าหมายเลยครับเพราะหมัดเขาจะยันไว้ มันจึงเป็นข้อได้เปรียบของแสนศักดิ์เข้ามาจนตลอดทุกวันนี้แหละครับ เขาเคยได้รับเหรียญทองในกีฬาแหลมทองมาแล้วยุคหนึ่งครับ และการชกนั้นก็ชนะด้วยหมัดน็อกหมัดที่หนักหน่วงทุกครั้ง และการชกนี้ก็จึงไปเข้าตากับยอดโปรโมเตอร์ชื่อดังที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือคุณเทียมบุญอินทรบุตรครับ จากนั้นคุณเทียมบุญอินทรบุตรและครูสนองรักวานิชจึงวางแผนส่งให้แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่ ขึ้นชกมวยสากลอาชีพระดับโลกครับ และก็ได้ขึ้นชกเพียงสามไฟต์สามครั้งเท่านั้นนะครับเขาก็กระชากเอาเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทของสภามวยโลกมาเป็นของตัวเองครับซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นมวยรุ่นใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเราเคยมีมาละครับโดยแสนศักดิ์นี่กระชากเข็มขัดแชมเปี้ยนโลกด้วยการชนะ ที เค โอ จากเฟอร์นิโตเฟอร์นันเดสนักมวยชาวสเปนในยกที่แปดในการชกวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่เวทีอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเลยครับ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ไอ้แสบแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่ ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์ไว้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ อ้าวหมัดหนักทำไมได้ครั้งเดียวอ้าวฟังตากล้องจะเล่าต่อให้ฟัง เขาขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งแรกโดยเขาชนะน็อกมิซุโอะไลออนทุยาม่านักมวยชาวญี่ปุ่นครับในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ต่อจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปชกป้องกันตำแหน่งป้องกันแชมป์โลกครั้งที่สองที่ประเทศสเปนครับ แต่แสนศักดิ์ดันไปแพ้ฟาวให้กับมิเกลไวรัสเควสในปลายยกที่สี่เท่านั้นครับ เพราะแสนศักดิ์ดันไปชกไวรัสเควสล้มลงในขณะที่ระฆังหมดยกที่สี่พอดี ซึ่งไฟนั้น เขาก็เลยต้องเสียแชมป์ให้กับนักมวยสเปนไปในที่สุดแล้วครับไม่ว่าทางประเทศไทยเราจะคัดค้านจะประท้วงอย่างไรก็ไม่เป็นผลครับ เพราะว่าการชกครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่กรุงมาดริดประเทศสเปนประเทศของเขาครับเราก็ต้องเสียเปรียบตามธรรมเนียม แต่อีกสี่เดือนต่อมาครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า แสนศักดิ์ก็ได้มีโอกาสเดินทางกลับไปแก้มือกันอีกเป็นครั้งที่สอง คราวนี้ไม่พลาดครับเขาชนะน็อกคู่ปรับเก่ามิเกลไวรัสเควสในยกที่สองเท่านั้นครับ กระชากเอาเข็มขัดกลับคืนมาคาดเอวได้อย่างง่ายดายครับก็เลยกลายเป็นแชมเปี้ยนสมัยที่สองของแสนศักดิ์ จากนั้นแสนศักดิ์ก็ได้ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งอีกหลายครั้งหลายหน และการชกแต่ละครั้งของเขาก็มีลูกดุลูกชน โดนเป็นหลับไม่นับก็ต้องน็อก เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนมวยทั้งประเทศที่ทุกคนชอบดูมวยดุมวยบูมวยน็อก มันสุดแสนจะสะใจว่างั้นเถอะครับผมก็สะใจคุณผู้ฟังก็คงสะใจชอบดูมวยดุดุ แสนศักดิ์ขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกสมัยที่สองในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทของสภามวยโลกของเขาอีกหลายครั้งครับเป็นที่สะใจเป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยทั้งประเทศครับ จนได้มาป้องกันแชมป์ครั้งที่หกที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองนี่ครับเขาก็ได้เอาชนะนักมวยหมัดหนักเช่นกันนั่นก็คือซาอูลแมนดี้ชาวอเมริกัน แต่ไฟนั้นก็เล่นเอาแสนศักดิ์นี่บอบช้ำมากครับถึงกับเริ่มเกิดปัญหาทางการมองเห็นของสายตา และตั้งแต่สายตาของเขาเริ่มมีปัญหาเขาก็ได้ขึ้นชกป้องกันแชมป์อีกต่อต่อมา สุดท้ายก็ต้องมาเสียแชมป์ในการชกป้องกันแชมป์ครั้งที่แปดกับนักมวยชาวเกาหลีใต้คิมซังฮุนที่กรุงโซลนะครับประเทศเกาหลีใต้นั่นแหละ เนื่องด้วยร่างกายของเขาเริ่มไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ประกอบกับเกิดปัญหาในการมองเห็นของสายตา เข็มขัดแชมป์ก็จึงหลุดจากเอว ต่อต่อมาเขาก็ได้พยายามฟิตซ้อมร่างกายตระเวนชกอีกหลายไฟ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นทั้งต่างประเทศบ้างในประเทศบ้าง หวังจะกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ แต่ก็ไปไม่ถึงดวงดาวเสียแล้วล่ะครับ เขาแพ้ตลอดมา จนครั้งสุดท้ายเนี่ยแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์หรือไอ้แสบของเรานี่ลงทุนเป็นโปรโมเตอร์เองจัดมวยเอง โดยเป็นไฟชิงแชมป์ภาคตะวันออกไกลและแปซิฟิกหรือ โอ พี บี เอฟ เขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านตะกองบ้องตื้นนี่แหละครับ เขาจัดเองแล้วก็ชกเอง แต่ผลการชกที่ร้อยเอ็ดครั้งนั้นเขาแพ้คะแนนยังขาดลอยครับหลุดลุ่ย แพ้ให้กับนักมวยเกาหลีใต้ฮวังซุงแจครับ ไฟนั้นก็จึงทำให้แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ของเราเนี่ยต้องแขวนนวมและยุติบทบาทของการชกมวยลง ในสมัยที่เขากำลังรุ่งรุ่งเขาก็ได้แต่งงานกับดาราดาวยั่วที่โด่งดังคือปริมประภาพร แล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วก็ได้มาแต่งงานใหม่อีกครั้งกับเมียคนล่าสุดอยู่กันอย่างสมถะ เงินทองที่เคยมีมากมายก็ค่อยๆหดค่อยๆหมดหดหายไป ผู้จัดการที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขปลุกปั้นเข้ามานั่นก็คือคุณสนองรักวานิชท่านก็มาเสียชีวิตจากเข้าไป กลุ่มผู้สนับสนุนต่างๆก็เริ่มทยอยทยอยตีตัวออกห่างไปในที่สุด อดีตแชมป์โลกบันไดสามขั้น หลังพิงฝาซะแล้วครับ จึงต้องอาศัยขอเงินช่วยเหลือจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มาเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท และก็จากสภามวยโลกอีกเดือนละ เก้าพัน บาท วาระสุดท้ายแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์หรือไอ้แสบของเราเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อเวลาบ่ายสามโมงด้วยโรคลุมเล้าครับสิริอายุของท่านได้ ห้าสิบเจ็ด ปีครับ แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ หมัดซ้ายสีชมพูหรือหมัดซ้ายทลายโลก ท่านจากแฟนมวยไปแล้วครับ คงทิ้งไว้เพียงความทรงจำของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ชาวอีสานอีกหนึ่งท่านละครับท่านสวัสดีดีดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ